มาพี่น้องมันจะตีนใหญ่ๆแม่หลวมปากบ่น้อบัดนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อ
อืม อืมแซ่บ
แซ่บ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดปานใด
ขาดเผ็ดแม่ว่าต้องจักหน่อย
อีกสองหน่วยว่าคิดว่า เบิ่งกินเปรี้ยวบักนาวอ่างทำผสมก่อน นี่
แก้ไอแก้หวัด เป็นยาสมุนไพร
ผักครับ มีสองอย่างบักแตงครับ ผักเอียงบุ สลัดกรอบ
สลัดกรอบ สวัสดีค่ะ ยายรวยพ่อจวด ช่อง Music Channel ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อ
เมนูหยังเมนูหยัง
มื้อนี้สิพามากินตำตีน
<laughs> ขออนุญาตบ่สุภาพเด้อวันนี้
ขออนุญาตเด้อที่เว้าบ่สุภาพแต่ว่ามันเป็นตีนอีหลีพุ่นน่ะ
เอาซิมมึงด้วย
มา
บอกรสชาติท่านผู้ชม
มาบัดเดี๋ยว มาซิมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ แต่ละตีนน่ะบักใหญ่เต็มคำเด้อพี่น้องนะ
ไปไหน แซ่บ
ไปเอาซ่อนมาอันโซงจักกันนะ
เอายัง คันหนึ่งบ่
คันเดียวโซงขึ้นโซงลงนะ
อ๋อเข่าสองบ่
ซ่อน
<laughs>
มาพี่น้อง
อ้าวพูดได้สิเข่าสง
ตำตีนผักแก้ม
สวัสดีครับมื้อนี้กินตำตีนไก่นะครับ
ก็มีผักสลัด
มากินน้ำกันนะครับ ใครเขาว่าเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ครับเด้อช่อง Music Channel เลยครับเอานำ
คุณน่ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ตากล้องซอยจะได้ไม่กินน้ำได้ซอยตั้งกล้องแล้ว
<laughs> ทางนี้เบิดครึ่งกิโลละ
เบิดมาเครื่องจาน <laughs> ไอ้กล้องตัวหนึงมันเปิดอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิเบิดก่อนว่ามากินก่อน
<laughs> มันจะบ่ทันแม่ มาพี่น้องมันจะตีนใหญ่ๆแม่หลวมปากบ่น้อบัดนี้เนาะ มาเด้อมาเด้อ
อืม แซ่บ บ่เผ็ดบ่เผ็ดปานใด
แซ่บ ขาดเผ็ดแม่ว่าต้องจักหน่อย
อีกสองหน่วยว่าคิดว่า สองหน่วยพอดี เบิ่งกินเปรี้ยวบักนาวอ่างทำผสมก่อน นี่
แก้ไอแก้หวัด เป็นยาสมุนไพร
ผักครับ มีสองอย่างบักแตงครับ ผักเอียงบุ สลัดกรอบ
สลัดกรอบ ผักสลัดนั่นล่ะเขาเอิ้นพันธุ์หยังบุล่ะบ่รู้
นะ อันนี้กรอบๆนะ
น่ะ
รสชาติโอเคเลย
แม่นอยู่
ขนมปลาแดก นอกปลาแดก
ใส่ได้เลย
ใส่ไปใส่หรอ
ไปเฮ็ดขายได้แล้ว
ง่าย ใครอยากได้คอมเมนต์ไปเด้อเพิ่นสิตามไปส่ง
<laughs>
ใครอยากกินนะ
เออ
คอมเมนต์ไปใต้คลิปเลยวันนี้ตำไปส่งให้ ปาน
เขาท่าอยู่เว้ยพี่น้องไม่ได้กินโดนละ
ขอท่าขึ้นเรือนี่บ่
เขาท่ามันน้ำมันแพงพี่น้องและเขาท่า
บ่ได้กินโดนบ่ได้ตำโดน
ไม่ได้ตำโดน
ค่าโควิดเคลื่อนล่ะ
ค่าโควิด คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อสิไปตำสู้กินได้อพี่น้อง อยู่หมู่ใดก็ได้ แฟนเพจ
มี3ช่องด้วยครับ
แล้วก็ TikTok
TikTok
Facebook แล้วก็ YouTube
ติดตามให้ครบเด้อผู้ใดบ่ติดตาม
เบิ่งบรรยากาศ ต้นดอกไม้ต้นอีหยังไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บักแตงเอามาโซ่ซื่อๆหยังบ่ได้ดอก
ตากล้องไปเอาข้าวเหนียวมาจ้ำก่อนนะคือสิแซ่บว่ะ กินน้ำก่อน
นะ
ข้าวเหนียวจากปั่นพี่น้องเอ้ยกะว่าแล้วแรงเลยนี่ จังบ่ได้ค้านหากินอีก นี่ จำเลย จำน้ำปลาแดกนี่พี่น้องเอ้ย ไป
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้เด้อพี่น้องสองแม่ลูกนี่
นั่น
กำลังหาเงินไปตั้งตัวตั้งหลักฐาน
<laughs>
<laughs> สองแม่ลูกนี่
ติดตามให้ได้ครับเด้อ
ติดตามให้ได้เด้อกำลังใจให้ได้เด้อ หลานกันน้อยๆอยู่
กินเล่นก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ครับพี่น้อง
กินกับหยังก็แซ่บ
กินเป็นกับแกล้มก็ได้
แม่น เออล่ะผักก็ได้
ครับ เขาจะว่าต้องกินโมมคำเดียวไปเลย อื่นว่ากระดูก
เขาเจ้าสิเงือติ ป้ามันอื่นบ่จิเนาะ ต้องแยกขายออกที่หลัง
ไม่ไผ่หรอก ไม่ค่าข้อว่านก
ว่ามันขี่ไถถาดกูใช่เด้อ มาพี่น้อง แซ่บแซ่บ
พยากกับฝ้าวขี่รถมาเด้อ ส่วนคลิปว่ามันก็เบิดพอดีคือเขา
แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้ เครื่องถึง
แซ่บเปื่อยดีพ่อมต้มแต่มื้อเช้า
ต้มแต่มื้อเช้า บ่ได้ยำยากดูๆรส
มันต้มไว้มื้อเช้าซื้อมาตลาด ตีนไก่ ขออนุญาตว่าสุภาพเลยเด้อ มันก็ซื้อมันเป็นสั้น คดีว่าเท้าไก่ก็สิบ่รู้เรื่องอย่างเนาะ
ไม่หยังบ่ได้เนาะ
มาเด้อตำเท้าไก่สิบ่เป็นบ่คือเนาะแม่นบ่มันก็ต้องตำตีนไก่
ตำตีน บ่แม่นเล็บมือย่างนางเด้อตีนอีหลีเด้อ
พยายามเล็บมือนางมันสิเอากระดูกออก เขาเล็บมือนาง อันนี้เขาเอิ้นเล็บตีนนาง
อันนี้ตีนไก่คักๆ แซ่บไว้พี่น้อง อยากให้พี่น้องออกมากินน้ำเด้
เนาะหลายคน10 คนนี่ซุ่มกันนะ
หลายคน คือสิม่วนกุ๊บวะ
กินได้พักนั่นบ่
อย่าเมื่อ
นี่ครับ บักนาวครับมักกินบักนาวครับ
แม่แล้วแก้วดีเนาะ มันถึงพริกถึงขิงมันรสแซ่บเว้ย
ทั้งมันเปื่อยน้ำ
ไม่ได้กินโดนแล้วแซ่บพี่น้อง
ถ้ามันบ่เปื่อยมันก็สิกินยาก
ดูบ่ออกอะ
กินมันนัว
มันแข็งเด้อ
น้ำมันจ้ำเอา
ต้มเปื่อยมันต่ำบ่ได้มันสิมุน
ต้องส่งคือย่ำ
ส่งคือย่ำตีนไก่
บ่ได้เฮ็ดชิปกินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย
หมอนผักกันนะ
บ่ได้ไปตลาดซื้อน้ำมากินโควิด
ติดโควิด
บ่แม่นเฮาได้ติดโควิดเขาจะเข้าใจผิดละ คนในประเทศ
เบิดประเทศละพี่น้อง
แดงกระขอบ ใจหน่อย สุดยอด
ข้ากินตีนจุไม่บอกว่าได้ ตีนเต็มปาก
พยากกินตีนกันมาด้วยครับห่วย
<laughs> ขอโทษขออภัย ที่ว่าบ่สุภาพ ลองดูพี่น้อง ผักอ่ะ
แม่กินผักสลัดลูกกินแต่บักแตง คนแถวดีก็เลยกินแต่บักแตง
บ่หนึ่งเขาให้พ่อดอกพ่อกินผู้เดียวนึง
เขาไม่นั่งบ่เย็นมันเลย
เตี๋ย
จบมาหันกินเลยวะ
เขายังหลายอยู่
ได้ก็ยังอ่อนอยู่
ยังหุ่มอยู่ ยังบ่เย็น อ้อมหนูกับมี่อุ่นอ้อมหนูเป็น
บุญไปเพิ่น แนวขึ้นสวงเพิ่น
เออ
เอาไปนะท่านผู้ชมไป นี่แบบ
ไปแล้ว
เช็คก่อน เอาละ
อ้าวบัดเดอิ่มเลยเด้อพี่น้อง บัดดีค่ะล่าเด้อบัดนี้พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดไลค์นำเด้อค่ะเด้อมองจังซี่มองนิ้วโป้งขึ้นจังซี่เด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปในเด้อค่ะช่อง Music Channel เด้อให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแห้งให้ถึงรางวัลใหญ่ๆเด้อวันที่17 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะจงอยู่ดีมีแห้งอ่ะสาธุ
ครับลาแล้วครับ ว่าจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อบางที่ซื้อมันก็เป็นสั้นก็สิเว้าไปครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงครับช่อง Music Channel ครับ โอเค ไปบ๊ายบายจบ เก็บลูกเรียน
บ่ให้ลูกดอกกินต่อ
เอากินเก็บปิดกล้องแล้วเด้อ
<laughs>